คอมพลีทแล้วครับ
แล้วก็เดิน
สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานมาก เอ้ย
อะไรพูดอะไรนะ ได้ยินแล้วพูดไม่รู้เรื่อง
ขออนุญาตถ่ายรูป หนึ่งสอง ถ่ายรูปนะหนึ่งสองสาม ตัวแม่ทำบุญปะ มีคนจะเตะฉันค่ะ เท่อะ คิดถึงเหมือนกันตอน บัดโดนไปมาก คนสวย
ไอ้ขาวไปไป
อุ้ย อืม
ไปเลิกมาวัด ไปเลิกมาวัดตื่น หายใจอยู่ปะละนุ่น
หายใจ วันนี้มาที่ร้านบ้านฟ้าคาเฟ่
ปี ปี
ไปกันนะ เราเป็นลูกรักหรือเปล่า
ดับบี้ ดับบี้ตัวนี้ปลุกเดบีเนี่ย ให้น้ำไป
คาวาอี้มาก
อีมัน
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยแล้วก็เดิน อ๋อได้แค่เนี้ยนะ
เย่เย่เย่
เอ้าไหนบอกได้สองแผ่น
อ๋อ หน่อยสแกน
สองหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดสองหนึ่ง
เฮ้ย
หนูเล่นบิงโกไหมใบละห้า เบอร์สิบเจ็ด
เก่งมาก
ดูหมายเลขก็ได้ ฟังไว้ชัดดูดูเอา สิบเจ็ดผ่านไป หมายเลขต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม
คอมพลีทแล้วครับ